5 จอยเกมไร้สายหลักร้อยได้ Hall Effect หมดห่วงเรื่องจอย drift แล้วทุกรุ่นที่เฟสคัดมาก็รองรับการใช้งานหลากหลายแพลตฟอร์มทั้ง PC มือถือ Nintendo ถ้าเพื่อนๆมีงบไม่เยอะไม่อยากเสียเวลาหาข้อมูล ในคลิปนี้สรุปจุดเด่นจุดด้อยไว้เรียบร้อยแล้ว จะมีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้างกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันได้เลย รุ่นที่ 1 Flydigi Dune Fox ราคา 799 บาท จะจอยตั้งแต่ราคาหลักครึ่งหมื่นจนถึงเหลือราคาหลักร้อยก็ขายดีไปซะหมดสำหรับแบรนด์ Flydigi นี้ และในรุ่นประหยัด 799 บาทก็ทำออกมาได้น่าใช้ พอได้ Hall Effect ทั้งตัว joystick และ trigger ลดปัญหาเรื่องจอย drift ที่มักจะเจอในจอย Xbox แถมรุ่นนี้ก็เทพกว่าซีรีส์ก่อนของ Flydigi ตรงที่ test joystick ได้ Average Error ระดับ 0% ซึ่งควบคุมได้แม่นยำมากๆ ในขณะที่บางรุ่นเนี่ย Error หลัก 10%เลย ส่วนปุ่มควบคุมอื่นๆ ก็จะเป็นสวิตช์แบบ membrane เสียงเงียบ มีปุ่มเทอร์โบมาให้ใช้กดสแปมปุ่มรัวๆอัตโนมัติ โหมดการเชื่อมต่อรองรับเป็น tri mode ทั้งเสียบสาย Type C Wireless 2.4 GHz และบลูทูธใช้งานได้ทั้ง PC Nintendo iOS Android แต่ข้อควรรู้คือจะไม่รองรับการตั้งค่าปุ่มผ่านแอปได้เหมือนกับรุ่น Direwolf 3 ถ้าจะเอาไปใช้กับมือถืออาจจะต้องเช็คดีๆว่าเกมนั้นรองรับจอยอยู่แล้วหรือเปล่า แต่หากเพื่อนๆเน้นไปใช้งานกับ PC เป็นหลัก สามารถจะโหลดโปรแกรม Flydigi Space Station ที่เป็นโปรแกรมไว้ตั้งค่าทั้งการตั้งค่าปุ่ม macro Dead Zone แล้วก็ความแรงของมอเตอร์ แล้วด้วยความที่รุ่นนี้เป็นราคาประหยัดค่ะ ก็จะตัดเรื่องของ gyro ออกไป วัยรุ่นเอียงจอยอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ด้านหลังไม่ได้มีปุ่ม macro เสริมอะไรมาให้มากนัก ก็หากใครต้องการฟีเจอร์เยอะกว่านี้ ก็แนะนำว่ากระโดดไปที่ตัว Direwolf 3 เลยจะตอบโจทย์มากกว่า ส่วนแบตเตอรี่ด้านในให้มา 600 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 15 ชั่วโมง ชาร์จอาทิตย์ละครั้งก็ยังเหลือๆ แล้วหากใครเคยลองใช้จอย Xbox มาก่อน และรู้สึกว่ามันหนักมากเกินไป ก็สามารถมาลองรุ่นนี้กันได้เพราะเบากว่า 40-50 กรัมเลย ในช่องของเฟซก็มีรีวิว Flydigi Dune Fox ไว้แล้วนะคะ หากอยากรู้รายละเอียดเยอะกว่านี้สามารถเข้าไปดูรีวิวเต็มๆกันได้ แล้วก็ตอนนี้ที่วางจำหน่ายค่าตัวอยู่ที่ 799 บาท พร้อมรับประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปี รุ่นที่ 2 ECHTPower ES01 มาเอาใจสายเน้นใช้งานกับฝั่ง Nintendo Switch Joy Layout Joy Pro รุ่นนี้ดีไซน์จะเลโทรหน่อย feel คล้ายๆเครื่องเกม Famicom มาพร้อม joystick แบบ Hall Effect ทนทาน drift ยาก แต่ปุ่ม trigger จะเป็นปุ่มแบบกดปุ๊บติดปั๊บไม่สามารถจะไล่ระดับและก็ไม่ใช่ Hall Effect อันนี้เป็นแบบข้อควรรู้ไว้เลย ส่วนที่บอกว่าเป็น Layout แบบ Switch ก็เพราะว่าปุ่ม A B X Y วางมาในตำแหน่งที่สลับกันกับ Xbox รวมไปถึงว่ามีปุ่มบวกลบ ปุ่มแคปหน้าจอของ Switch มาให้ด้วยสำหรับฟีเจอร์อื่นจะมีปุ่ม Turbo สามารถตั้งความเร็วการรัวปุ่มได้ 3 ระดับ ด้านหลังมีปุ่ม macro มาให้ 2 ปุ่มพร้อมกับปุ่มตั้งค่าไฟ RGB และระบบสั่น มี gyro ด้านในเอียงจอยเพื่อควบคุมเกมได้ และรุ่นนี้ไม่ได้มีโปรแกรมมารองรับในการตั้งค่า เพื่อนๆสามารถจะ record macro ด้วยปุ่มลัดบนจอยได้เลย โหมดการเชื่อมต่อรองรับเป็น 2 โหมดก็คือเสียบสายและบลูทูธสามารถใช้งานได้ทั้ง Nintendo Switch PC ส่วน iOS และ Android ใช้ได้เฉพาะเกมมือถือที่ทำมารองรับจอยเกมอยู่แล้ว เพราะเราไม่สามารถจะเข้าไปตั้งค่าอะไรได้นะคะ เขาไม่ได้มีแอปมารองรับ หลักๆ ก็จะเน้นใช้งานกับ Switch นั่นแหละ หรือว่าใช้กับ PC สรุปรวมๆฟีเจอร์ให้มาเยอะกว่าจอยโปรบางรุ่น เหมาะกับการใช้งานกับ Nintendo Switch เป็นหลักที่ขาดไปอย่างเดียวเลย ถ้าจะแบบสู้ไม่ได้กับจอย Nintendo Switch โดยเฉพาะก็คือไม่มี NFC ด้านในจะไม่สามารถสแกน Amiibo ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้อยู่แล้ว รุ่นนี้ก็ราคาประหยัดอย่างที่บอกไป แล้วก็สามารถใช้เล่นเกมได้ฟินเหมือนกันค่ะ ในราคาที่ถูกลงมากว่า 4-5 เท่าเลย ก็หากใครสนใจมีงบประมาณ 600 กว่าบาทลองไปดูกันได้เลย รุ่นที่ 3 NYXI PS4280 จะบอกว่าแบรนด์นี้เขาเป็นแบรนด์แม่ของตัว H Power รุ่นก่อนหน้านี้ แต่ตัวจอยจะเหมาะกับสาย PlayStation ขึ้นหน่อย แล้วก็ราคาเพียงแค่ 670 บาทเท่านั้น ราคาประหยัดมาก ดีไซน์ตัวนี้จะเน้นแบบอลังการเลยค่ะ cover แบบใสมองเห็นวงจรด้านใน layout ปุ่มเป็นแบบ Dual Shock 4 แต่ทรงอ้วนเหมือนกับจอย Xbox ปุ่ม D-pad และ Action เป็น membrane กดแล้วนุ่มๆเสียงเบา มี touchpad ตรงกลางสำหรับเกม PS4 joystick วางแบบขนานกัน มีปุ่มแชร์ปุ่ม option ให้ครบ แล้วด้านหลังยังมาพร้อมกับปุ่ม macro อีก 2 ปุ่ม สามารถที่จะปรับแต่งความแรงมอเตอร์โหมดไฟได้ และแน่นอนว่าคลิปนี้เราคัดมาแต่จอย Hall Effect ก็ได้ทั้ง joystick และ trigger เลย มี gyroscope แต่ว่าไม่มีปุ่มเทอร์โบ รวมไปถึงยังได้พอร์ตแจ็ค 3.5 มาให้ใช้งานสำหรับเสียบหูฟัง โหมดการเชื่อมต่อรองรับแบบเสียบสายแล้วก็บลูทูธใช้งานได้กับ PlayStation 4 เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ส่วนมือถือ iOS Android สามารถใช้ได้เฉพาะกับเกมที่รองรับ แบตเตอรี่ให้มา 600 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง ข้อควรรู้สำหรับจอยรุ่นนี้คือเขาไม่มีแอป ไม่มีโปรแกรมให้ตั้งค่า แต่สามารถ record macro ได้ผ่านคีย์ลัดบนจอยได้เลย โดยสรุปแล้วจอยนี้จะเหมาะคนที่ต้องการจะหยิบไปใช้กับเครื่อง PlayStation 4 หรือไม่ก็สาย PC สายคอม แล้วก็ถนัด layout แบบ PlayStation ตอนนี้ที่เห็นวางจำหน่ายอยู่เพียงแค่ 670 บาทเท่านั้น ราคาถูกมาก รุ่นที่ 4 Onikuma Iruka ราคา 750 บาท จอยตัวนี้จะเป็น layout แบบ Nintendo Switch อีกหนึ่งรุ่น แต่ที่เจ๋งกว่า H Power รุ่นก่อนหน้านี้คือเขาจะได้ Hall Effect ทั้ง joystick และ trigger ทำให้ตอนใช้งานสามารถจะใช้ trigger แบบกดไล่น้ำหนักได้ แต่นั่นแหละราคาเขาก็เพิ่มมาประมาณ100กว่าบาท ก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดู พวกปุ่ม Control ก็จะมาพร้อมกับปุ่มบวกลบ ปุ่มแคปภาพตามสเต็ปของ Nintendo Switch และที่เพิ่มเติมคือมีปุ่มเทอร์โบมาให้สามารถเอาไว้กดใช้งานเพิ่มเติมได้และด้านหลังมีปุ่ม macro มาให้ 2 ปุ่ม ในการตั้งค่าสามารถจะเซตโหมดไฟได้ ความแรงมอเตอร์ record macro โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมเพิ่มเติม แล้วรุ่นนี้มี gyroscope มาให้ด้วย จะเอาไปใช้เล่นเกมแนว racing หรือว่าเล็งยิงในเกมก็ได้เหมือนกัน โหมดการเชื่อมต่อรองรับเป็น tri-mode เลยค่ะ ไม่มีกั๊กอยากเน้นความเสถียรไปที่โหมดเสียบสาย หรือเน้นการใช้งานที่สะดวกก็แนะนำเป็น Wireless 2.4 GHz ไม่ก็บลูทูธสามารถใช้งานได้ทั้งตัว Nintendo Switch คอมพิวเตอร์ มือถือ iOS Android เรียกได้ว่าก็ครอบคลุมทุกการใช้งานอยู่แล้ว แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ 800 มิลลิแอมป์สามารถใช้ได้ยาวนาน 16 ชั่วโมง แล้วน้ำหนักจอยของรุ่นนี้เบามากๆนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสายเล่นเกมนานๆ ตัวเนี้ยเพียงแค่ 182 กรัมเท่านั้น พวกสเปคภาพรวมใกล้เคียงกับตัว ECHTPower ES01 มากๆ แต่จะได้ปุ่ม trigger ที่ดีกว่า แล้วก็ราคาอาจจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ลองเก็บไปเป็นตัวเลือกกันดู แล้ว Onikuma เนี่ยเขาค่อนข้างจะเด่นเรื่องของ service การรับประกันนะคะ เขามีรับประกันไทยให้ 2 ปีแน่ ตอนนี้มีวางจำหน่ายอยู่ 2 สีเลย ก็ลองไปเลือกกันได้ค่ะ และรุ่นที่ 5 FANTECH WGP13S ราคา 790 บาท ถ้าในคลิปนี้เพื่อนๆยังลังเล Flydigi Dune Fox แล้วยังมีตัวไหนที่พอจะสูสีกันบ้าง เฟชว่ารุ่นนี้แหละที่สามารถจะเป็นตัวชนได้สบายๆ โดยจอของทาง FANTECH จะเป็น layout แบบ Xbox เหมือนกัน ได้ Hall Effect ทั้ง joystick และ trigger สามารถจะใช้งานไล่หนักเบาปุ่ม LTRT ได้ ผลทดสอบของจอยก็แม่นยำมากๆ Average Error อยู่ระดับ 0%ปุ่มกดเป็นแบบ membrane เหมือนกัน มีปุ่มเทอร์โบระบบสั่น แต่รุ่นนี้จะดีกว่าตรงที่ให้ gyroscope มาด้วย ส่วนข้อด้อยของรุ่นนี้คือไม่มีปุ่ม macro เสริมมาให้ แต่สามารถจะตั้งค่าฟีเจอร์ต่างๆ ได้ผ่านโปรแกรมบน PC อย่างเช่นการตั้งค่าปุ่ม Dead Zone ระบบสั่น gyro เป็นต้น โหมดการเชื่อมต่อรองรับแค่แบบเสียบสายและ wireless 2.4 GHz แต่ได้เปรียบตรงที่ polling rate ให้มาถึง 1,000 Hz ทำให้การรับส่งข้อมูลมี delay ที่ต่ำกว่า Dune Fox หลายเท่า ถามว่ามันดีกว่าขนาดไหนน่ะหรอ รุ่นนี้ latency ต่ำสุดเพียงแค่ 1 millisec ในขณะที่ Dune Fox อยู่ราวๆ 9 millisec เลยห่างกันเยอะมากๆ แล้วอีกหนึ่งข้อดีของจอย WGP13S เขาจะมี dongle ไร้สายให้ใช้งานทั้งแบบ USB A และ USB-C จะไปเสียบใช้งานกับ PC ก็สะดวก หรือจะหยิบไปใช้กับอุปกรณ์พกพาอย่าง Nintendo Switch มือถือ Android อันนี้ก็สามารถจะไปเสียบใช้งานได้สะดวกมากๆ ตัวแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 600 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้สูงสุด 20 ชั่วโมง น้ำหนักจอยอยู่ราวๆประมาณ 190 กรัม แล้วราคา 790 บาท มีรับประกันศูนย์ไทย 2 ปี เสียเปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อม ตอนนี้ที่เฟซไปส่องมานะ WGP13S เขาก็มีหลากหลายสีมาเพิ่มเยอะขึ้น ถ้าเอาแบบถูกใจสุดสำหรับเฟซก็ต้องขอยกให้สีเทา มันมีความเรโทรแบบผสมเข้ามาน่ารักดีค่ะ ก็หากเพื่อนๆ มีการเน้นใช้งาน gyro อยากได้การเชื่อมต่อที่ delay ต่ำๆ รุ่นนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่า เฟซแปะพิกัดเสียเงินไว้ให้แล้ว กดไปดูกันได้เลย เป็นไงบ้างคะ กับจอยเกมหลักร้อยทั้ง 5 รุ่นที่เฟซหยิบมาแนะนำกันในคลิปนี้ พอมานั่งหาข้อมูลเทียบกันแล้วเนี่ย สเปคที่ได้มาไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกจอยราคาหลักพันสักเท่าไหร่เลย แต่ข้อสังเกตของจอย range ราคาประมาณนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของงานวัสดุต่างๆ ที่อาจจะมีการลดคุณภาพลงมา ยังไงตอนใช้งานก็อาจจะต้องถนอมน้องเพิ่มขึ้นนิดนึง เพื่อจะให้น้องอยู่ได้ยาวนานมากขึ้น ก็หากเพื่อนๆมีจอยหลักร้อยรุ่นไหนอยากแนะนำกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และเฟซแปะพิกัดต่างๆไว้ที่มุมซ้ายล่างของคลิปแล้ว หวังว่าทุกคนจะโดนป้ายยากันไปคนละตัวเนาะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย